วินาทีเจอลูกสาวแท้ๆวัย 26 ปีแอนนาไม่รู้ว่ามีลูกคนนี้ แอนนาชวนชื่นควงลูกสาวหมวยชวนชื่นย้อนเล่าวินาทีเจอกันครั้งแรกในชีวิต ตลกชื่อดังแอนนาชวนชื่น ที่วันนี้ควงลูกสาวแท้ๆหมวยชวนชื่น มาเปิดใจถึงโมเมนต์ที่ได้เจอกันครั้งแรกในชีวิต ใช้เวลายาวนานถึง 26 ปี ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีพีเคปิยวัฒน์และใบเฟิร์นพัสกรเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โควิดโดนไหม แอนนาโดนเต็มๆก็เหมือนทั่วๆไปผลกระทบทั้งงานทั้งอะไร ไม่มีก่อนหน้านี้ลุงแอนนาทำเป็นร้านเบเกอรี่แล้วเหมือนจะย้ายร้านนะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แอนนาตอนนี้ปิดปรับปรุงตลอดชีวิต หมวยโดนเยอะไหม หมวยกระทบกระเทือนมากที่สุดเลย หนูไม่ได้เล่นลิเก3 ปีเต็มๆ เพราะว่าเขาไม่ให้จัดงานโดนอย่างหนัก ไม่มีใครได้ทำอะไรกันเลย พี่แอนนากับหมวยไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ แอนนาไม่รู้ว่ามีเขาไม่ใช่เราไม่มีความรับผิดชอบนะเราไม่รู้ หมวยเสร็จแล้วเขาก็แต่งงานใหม่คือชีวิตหนูไม่ได้ขาด ถ้าสมมติแม่ไม่ได้แต่งงานก็จะรู้สึกว่าเราขาด เพราะเราเป็นใคร แต่นี่เราเกิดมามีพ่อเลย แล้วเขาก็รักเราด้วยตอนนั้นทำไมถึงเลิกกัน แอนนาก็ไปทั่วไม่รู้ สุดท้าย 26 ปีให้หลังก็มาเจอกัน หมวยตอนแรกหนูเล่นลิเกเป็นนางโกงที่สวยมากและแซ่บมากตอนนั้น เขาก็จะรับเชิญให้ไปเล่นคณะนู้น คณะนี้ จนได้มาเล่นลิเก คณะชวนชื่น ซึ่งเป็นน้องของพี่จิ้มเป็นผู้บริหารอยู่เราก็ไปเล่น ไปเจอพี่ค่อมกับพี่จอย ตอนนั้นที่เราไปเล่นพี่จอย เริ่มตั้งท้อง เล่นแล้วลงตัวจนพี่จิ้มบอกจะไปเล่นคาเฟ่ พี่ค่อมก็เลยแนะนำมีนางโกงอยู่วงไอจัมมันกล้าเล่นมันเล่นได้ ลองไปทาบทามมันมาดูสิ แล้วเขาโทรมาหาหนูประมาณทุ่มหนึ่งได้ ซึ่งพี่จิ้มเป็นคนโทรมาเองเลย เขาบอกว่าตอนนี้จอยท้อง ไปเล่นแทนจอยหน่อย ตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าเป็นพี่จิ้มจริงๆ เลยบอกว่าให้เขามาหาที่โรงหนัง เพราะเราทำงานเป็นการเงินที่นั่น พอเช้าวันต่อมาเขาก็มาหาที่โรงหนัง และไปคุยกันที่ร้านไอติม คุยไปคุยมาก็ตกลง แอนนา เรามาเจอกันในคณะ บอกว่านี่หมวยจะมาแทนน้องจอย เขาเคยเล่นลิเกอยู่คณะนั้น เราก็แค่รับรู้ อ้อ หน้าตาก็โอเคนะ แต่ตอนนั้นเขาไม่อ้วนอย่างนี้ แวบแรกที่เราเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ แอนนา เรารู้สึกถูกชะตาเลย มีสัมมาคารวะ เหมือนเรียบร้อย แต่พอสนิทกัน กระโดกกระเดกมาก หมวย พอเจอกันตอนแรกหนูทักทายเขาว่า สวัสดีค่ะพี่แอนนา คือเราชอบเขาอยู่แล้ว เราเจอเขาในหนังเรื่องหนึ่ง